Channel by ส้มส้ม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ส้มๆนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ใน The Sims 4 เล่นแต่ภาคหลัก RagsToRiches นะคะ มาเล่นกันต่อจากตอนที่แล้วเรา ก็สร้างบ้านไป
Ah, Glenn.
นิดหน่อยนะคะ เล็กน้อยนี่ก็เป็นแบบ บ้านแบบอยู่เรียบๆง่ายๆนะคะ เอาวันนี้เราจะมาเล่นกันต่อ
Lambuzi.
เอ๊ะ แก้วอะไร เก็บกวาด เก็บกวาดให้เรียบร้อยนะคะ จะมีแก้วมากองอะไรอยู่ตรงนี้ เยอะแยะอะลื่น อันนี้คืออะไร พิจารณาความเปี่ยมล้นของแก้ว ไหนดูสิ มันพิจารณาอะไร
Yatavel.
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็แค่นั้นเอง เก็บกวาด อุ๊ย ลิ้นมังกรตรงนี้นะคะ เก็บเกี่ยวได้
Oh.
เก็บเกี่ยวได้ อันนี้คือขายได้ราคาดีมาก ต้องเก็บ
Oh.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะไปทำงานในอีก 13 ชั่วโมงนี่ ขายไป โอเค ตรงนี้คือมีให้ขูดอีกแล้วนะคะ มาขูด หาของ ปลาซิว ปลาซิว1อัน โอเค ส่องหากบ ล้วงไป กบทานตะวันอีกแล้วอ่ะ เก็บเกี่ยวกุหลาบ เก็บเกี่ยวเห็ด ตรงนี้มีให้ขุดด้วย แล้วก็ เก็บเกี่ยวสตรอเบอรี่นะคะ เก็บเกี่ยวลิ้นมังกร เฮ้ย คือเหมือนแบบมันเกิดใหม่ให้เก็บเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้คือแบบจำได้นะว่าเคยแบบเก็บไปแล้ว แล้วมันก็ขึ้นมาให้เก็บอีก มันดีมากเลยอ่ะ ตรงไหนมีกบให้ล้วงอีก เหมือนตรงนี้จะมีให้ล้วง ตรงนี้คือ หัวหอม เก็บเกี่ยวหัวหอม เนี่ย โซนเนี้ยหมดแล้ว อุ๊ย เด็กน้อยอ่ะ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา ไม่เอา ไม่อยาก <laughs> ไม่อยากหาเรื่องเด็ก อ๋อ ตอนนี้คือปวดชิงช่องอะค่ะ ก็เข้าไป <laughs> เห็นบ้านข้างๆแล้วรู้สึกไอ้นี่จัง <laughs> รู้สึกแบบฉันไม่น่ามาอยู่ตรงนี้เลยบ้านฉันเนี่ย <laughs> อ่ะใช้ ใช้หน่อยสิส้วมใหม่เนี่ยส้วมในบ้านเนี่ยมีส้วมเป็นของตัวเองแล้วเนี่ย พอดีฉันเข้าไปที่ตู้จดหมายไม่ได้ฉันเลยจัดการโยนเข้าไปแหละเดี๋ยวก่อนเอาอะไรมาเข้าไม่ได้ก่อนอ๋อถังขยะขวาง โอเคพอเข้าใจได้ เดี๋ยวขยับให้เดี๋ยวขยับให้ แค่นี้ถึงกับต้องโยนให้กันเลยเหรอ นอนก่อน เดี๋ยวต้องตื่นไปทำงาน ได้ เข้าใจว่า เข้าไม่ได้ อ่ะหันให้แล้วนะหวังว่ารอบหน้ามาส่งแล้วก็ หวังว่ารอบหน้ามาส่งแล้วคงไม่โยนเข้ามาอีกนะ ดูสิดูแปลงผักของเราสิ เริ่มออกดอกแล้วนะเดี๋ยวนี่มันวัชพืชใช่ไหม ต้องถอนแหละ ดูสิขึ้นเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะคะเห็ดแบบโตไวมาก เห็ดคือโตไวมากเสร็จแล้วก็มาถอนวัชพืชด้วยกำจัดวัชพืชนะคะ ขายที่เก็บมาก่อนวู้เยอะเลย มีปลาซิวเหม็นเน่า วิอันนี้เฮอหายาก ขายก่อนสตรอเบอรี่ก็ขาย เห็ดก็ขาย หัวหอมก็ขาย กบ ก็ขาย กุหลาบขายไปจ้า มีตรงนี้อีกนะมีตรงนี้ด้วย จะเริ่มในอีก1 ชั่วโมงโอเคน่าจะถอนวัชพืชหมดพอดี ดูสินางอารมณ์ดีอะเวลาทำสวนอะ ชีวิตฉันคง เพิ่งเคยเห็นนะเพิ่งรู้นะว่าหัวหอมมันเป็นต้นอย่างนี้จริงดิ หัวหอมมันเป็นต้นอย่างนี้จริงดิ แบบหัวมันโตมาจากอย่างนี้เหรอ อ่ะโอเคมีตรงไหนอีกไหม ไปเก็บกวาดถั่วด้วยอ่ะโอ้ยช่างเป็นคนที่มีความเรียบร้อยวาเลนติน่ากลับมาแล้วนะคะกลับมาพร้อมเงิน136ซิมเลียนเธอยังทำงานได้ดีด้วยวาเลนติน่าได้วันหยุดพักร้อนเพิ่ม1วัน วาเลนติน่าแอบลักขโมยสิ่งของมา อ่ะโอเค กลับมาแล้วก็หิวด้วยอ่ะตอนนี้ก็ตี 4นะคะ แหลมโกรธอีกต่างหาก เตะขยะระบายอารมณ์1ทีเตะไป มันโมโห เนี่ย ชีวิตมีแต่คนเฮงซวย แล้วก็ยกขึ้นมา
Romy? Oh,
<laughs> เตะแล้วก็ยก นั่นแหละ แบบนั้นแหละ แล้วก็ ไอเนี่ย ทิ้งด้วย <laughs> เฮ้ย จริงๆเมื่อกี้ก็เก็บใส่ช่องเก็บของ เอาไปทำเป็นปุ๋ยได้ไหม เช้าแล้วอะนอนสักงีบ ร้องไห้ออกมา ชีวิตมันเศร้า ก็ร้องไห้มันออกมา
Oh, and far.
เป็นโรคซึมเศร้า
Nipnum Suna.
เศร้าไม่รู้สาเหตุเศร้านี่ไง เศร้าจากการ
Oh, and
งานไร้ passion จากการกลัวไม่มีอนาคตเป้าหมายคืออะไรกันแน่
far.
ออกจากบ้านไปนั่งทำงานกลับมานอนรับเงินเดือน
Oh.
วนๆไป คือนางเบื่องาน เบื่อการเป็นอาชญากร อะไรประมาณนี้นะ วันนี้จะมาเปรี้ยวบ้านเวล่าแหละ <laughs> ศัตรูคนเดิมเคาะประตูนะคะ เดี๋ยวนะ ลืมแบบละเลยปณิธานมา อ๋อ อยู่ในการต่อสู้5ครั้ง แล้วก็อาชีพอาชญากรถึงระดับ4 เบลล่าบอกเข้ามาเลย แม้จะเป็นศัตรูแต่เบลล่าก็ยังต้อนรับเราเสมอนะคะ อ่านเรื่องเบลล่าแหละ ผู้ทำให้จิตใจแจ่มใส ถามว่าปัญหาของเธอคืออะไร มีปัญหาอะไร
Berry. Ah.
มีปัญหาอะไรอยากรู้
Zarda Varo. Mmm.
แล้วก็
Peldroga Agana.
เยาะเย้ย
Plevar. Oh, Granatoma.
วิ ลูกนาง ปัญหาของฉันคืออะไร <laughs> คุณไงล่ะ ฉันยังโกรธแค้นคุณอยู่ โอ้ย แรงอ่ะ แรง
Rosha.
แรงมาก
Oh,
ขโมยอะไรดี
Bell.
ขโมยอะไรดี ขโมยได้ไหมอ่ะ ขโมยไม่ได้หรอ พยายามลักขโมย เพิ่งลักขโมยสิ่งของไป หูเซ็งอ่ะ ขโมยติดต่อกันก็ไม่ได้ เบลล่านางไอ้นี่อ่ะ วาเลนติน่าลักขโมยของสำเร็จ อ๋อ เมื่อกี้คือแบบแอบขโมยแล้วนะ แล้วก็ขโมยสำเร็จไปแล้วด้วย เอ้ย หนูเป็นไรอ่ะ ย่อ อ่ะ ย่อ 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 ย่อย่อ มันต้องถอน มันต้องถอน เบลล่าไปไหนแล้ว คือ ลูกเธอ เธอเพิ่งคลอดลูกมา ไม่ใช่หรอ ไหน รู้สึกว่าเพิ่งคลอดลูกมานี่ ตอนนั้นที่ฉันมาให้นมลูกเธอ ลูกเธอหายไปแล้วนี่ไง เนี่ย เดริว แล้ว แล้วเธอท้องอีกแล้วเหรอ โอ้ my god ถามกำหนดวันคลอด ขยันจังเลยนะ บ้านเนี้ย
And Fabi Narble.
ขยำปั๊มลูกกัน
Ni Winubu.
เก็บในช่องเก็บของ
Levars.
เอาไปทำเป็นปุ๋ย
Skiba. Oh.
คือก็แบบ
Yumba.
เอาแค่กวนประสาทพอแล้วกัน
Ganu. Lume Gloff Bispa.
ปาเครื่องดื่มใส่
Rainip. Gamu. And Deerkoi. Usanad Zarspa. Lurafa Duka.
<laughs>
<laughs>
Fricka snurb.
ก่อกวน ไปดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่อยาก
Larkin Jongi. Jisoy.
Skiba.
นางท้องอ่ะ ไม่ดี ไม่ดี ปล่อยนางให้อารมณ์ดีๆไป มาดูแถวนี้ดีกว่า นี่คืออะไร ดอกลิ้นมังกรป่า ตรงนี้มีปลาให้ตกด้วยอ่ะ ไหนขอสำรวจแหล่งน้ำหน่อย ตรวจสอบแหล่งน้ำ ไม่เอา ไม่อยากกวนประสาทคนท้อง <laughs> มันจะดูใจร้ายเกินไป แต่ว่านางก็แบบ <laughs> ลูกยังไม่ทันจะโตเลยท้องอีกคนหนึ่งแล้ว เอาง่วงนอน เป็นยังไงมั่ง เห็นร่างที่ไม่สามารถจำแนกได้ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นจุดที่เหมาะสมให้วาเลนติน่าได้ลองเสี่ยงดวงพิชิต ตกปลาโดยใช้เหยื่อเรามีปลาซิวอยู่นี่ อ่ะ ปลาซิว ตรงนี้สวยนะ อู้ มีอะไรให้เราเก็บไหม อันนี้คือแบบ ที่แรกนึกว่าแบบพวกต้นไม้ อุ๊ยมีกบให้ล้วงตรงนี้แหละ ส่องกบ ได้อะไรมา วาเลนติน่าตกได้กล้องดิจิทัลระดับนี้ขึ้นมา เฮ้ย ได้กล้องถ่ายรูป ดีงามมาก ทักษะ ที่4 ตอนนี้วาเลนติน่าสามารถจับปลาดุกและปลานิลจากจุดตกปลาที่พวกมันอาศัยอยู่ได้แล้วด้วยมือที่นิ่งขึ้น <laughs> สายตาเฉียบคมขึ้น วาเลนติน่าจึงมีโอกาสได้รับสมบัติระหว่างตกปลา อ่ะ มาแล้ว เมื่อกี้ลืมรับจดหมาย มีจดหมายมา รับจดหมาย ยินดีด้วย การเริ่มต้นเก็บสะสมธาตุของคุณหากต้องการอวดธาตุต่างๆที่สะสมมาได้แนะนำให้ ซื้อชั้นจัดแสดงธาตุ ชั้นจัดแสดงธาตุมีด้วยหรอ อ๋อ นี่ไง อ๋อ ไอ้ก้อนเนี้ยพอส่งไปให้ธรณีวิทยาตรวจอะค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะได้มาเป็นแบบนี้ ฉันจัดแสดงธาตุเหรอ เดี๋ยวนะ แพงไหมอะ นี่ไง อยู่ในส่วนที่เก็บของนี่นะคะ ฉันจัดแสดงธาตุ ไหนดูซิ ถ้าเอามาวาง วางไว้หัวนอนเลยอะ ปึ๊บ แล้วก็เอามาวางเหรอ ลากอันนี้มาวางเหรอ นี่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  เมื่อกี้เขาขึ้นนี่ อ๋อ นี่ไงต้องลากมานะคะ ลากมาฟึบอย่างนี้ ลากมาให้มันขึ้นแบบนี้ นี่ เอา นี่ไง แล้วมันก็จะขึ้นไปอยู่เอง โอ้ กว่าจะได้ ไหนดูซิ อ๋อ มันก็จะเป็นแบบเอาไว้โชว์นะ เต็มช่องคือครบอะไรอย่างนี้ปะ นี่คืออะไร ปลาเยลลี่เด้งดึง <laughs> เอาไปทำอะไรได้อะ ตั้งชื่อแขวนผนัง เดี๋ยวนะ <laughs> มันก็อยู่ในโหมดปลาด้วยเหรอ ปลาเยลลี่เด้งดึง นี่ได้ท่า2อันแล้ว <laughs> เป็นปลาแปลกแล้วก็หายากด้วย คุณภาพดีเยี่ยม แขวนผนัง ฟึบ ระหว่างที่ วาเลนออกไปทำงานนะคะ ในช่วงที่ทำงานอยู่เนี่ย เขาก็จะมี quest มาให้ทำ เป็นคำถาม ซึ่งแบบ คำตอบก็จะมีอะไรนะ มีส่วนทำให้ได้เลื่อนขั้นหรือโดนลดขั้นนะคะ หน้ากากแบบไหนดีวิกฤตละ ครั้งหนึ่งของทีมอยากจะใส่หน้ากากสกีตอนออกปล้นครั้งต่อไป ส่วนอีกครั้งยังอยากใส่หน้ากากตัวตลกอยู่ในฐานะหัวโจก วาเลนติน่าควรจะมีส่วนร่วมและเลือกข้างหรือก้าวออกห่างและทำตัวเป็นกลางที่ดีล่ะ เอามีส่วนร่วมแล้วกัน ประสิทธิภาพลดลงเหลือปานกลาง อะไรวะ <laughs> อ๋อ แต่เห็นไหม พอแบบนี้มันก็คือมี เนี่ยค่ะ เกี่ยวกับตรงนี้นะ ประสิทธิภาพการทำงานตอบผิดชีวิตเปลี่ยนอะไรประมาณนั้น เครียดนะ และดูนางจะแบบไม่มีความสุขกับงานจริงๆแหละ คือไปทำงานนะคะ กลับมาทีไรคือจะต้องโกรธตลอดกลับมาพร้อมเงินแล้ว ลักขโมยหนังสือ ขโมยมาทำไมหนังสือเนี่ย อาบน้ำก่อนอะ อาบน้ำฝักบัวให้เย็นชื่นใจสักนิดนึง แล้วก็เตะถังขยะหนึ่งที เอาขยะ เศร้าเศร้า เสียใจ แล้วก็ยกขึ้น
Too much.
แล้วก็เก็บในช่องเก็บของ อ่ะ ชึบ ใส่ปุ๋ย ใส่ด้วยกองขยะเนี่ยแหละ ต้นลิลลี่จะสูงขึ้นเมื่ออยู่เป็นกลุ่มตั้งแต่5ต้นขึ้นไป นี่ก็หลายต้นแล้วนะ
Uh-huh.
ใส่ปุ๋ย โอ้กองหนึ่งใส่ได้ต้นหนึ่ง ง่วงนอนก่อน เดี๋ยวตื่นมาค่อยเก็บผัก ทำไมมันแดงๆอย่างนี้ ขายนะคะ ขายใบโหระพา เก็บเกี่ยวทั้งหมด เก็บเกี่ยวใบโหระพาแล้วกัน มันดูต้นแดงๆอ่ะ อลิสว่าไง ขอถามหน่อย ฉันกับแบนเดนแพนว่าจะหาเวลาอยู่ด้วยกันตามภาษาเพื่อนสักแป๊บหนึ่งคุณว่าดีไหม โอเค ตามบาย เก็บยัง เก็บเกี่ยวทั้งหมดเลยละกัน เก็บไป ต้นมันเหลืองๆอ่ะ มันต้องรดน้ำแน่เลยอ่ะ แล้วเวลารดน้ำทีก็กินเวลาชีวิตโคตรเยอะเลย มีแมลงอีกอ่ะ แมลงบินฉวัดเฉวียนมากเลย โอเค เดี๋ยวนะ กำจัดวัชพืช แล้วก็ตรงแถวนี้ก็ เดี๋ยวแมลงพวกนี้ ใส่ปุ๋ยพ่นยาฆ่าแมลง โอเค หิวแหละ ดูออก ระหว่างนี้ก็ขาย อุ้ย ได้99 2,900 โอ้ 1,600 200 ใบโหระพาราคา อุ้ย เดี๋ยว บลูเบลนี่เก็บไว้ก่อน ได้900นะคะ สตรอเบอรี่ แล้วก็เห็ดได้101 หัวหอม ได้90 โอ้ <laughs> แค่นี้ก็จะมี 10,000 แล้วนะคะ โอ้ย ลาออกมาทำสวนดีกว่า พอเลิกแล้วเป็น วิแต่ว่ามันยังติด quest อยู่ไง quest ตรงนี้อ่ะ ทำเอา quest ก็ถือว่าทำเล่นๆไปก่อน อ่ะ เรียบร้อยไหมอ่ะ พ่นยาฆ่าแมลงต่อนะคะ ต่อด้วยการพ่นยาฆ่าแมลง แค่แบบ ทำสวนเนี่ยก็แบบไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นละจ้า ในอีก4ชั่วโมงจะต้องไปทำงาน แล้วต้นไม้ยังไม่ได้รดน้ำ ตรงนี้ยังไม่ได้พ่นยา รดน้ำด้วยน้ำตา ชีวิต ที่มีแต่ความเศร้า เผื่อว่ามันจะดีขึ้นไง ระบายความเศร้าออกมา ระบายมันออกมา เป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าเนี่ยเราอะ เราเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าเนี่ย นี่นะคะรดน้ำด้วยน้ำตา ชีวิตนี้ พวกต้นไม้ เจ้าโปรดรับรู้ไว้ว่าความเศร้าของฉันนั้นเป็นยังไง โอ้โห ดูไหลเป็นแบบ ไหลเป็นก๊อกแตกเลย เศร้าอะไรขนาดนั้น วาเลน รู้สึกสงสาร รู้สึกสงสารขึ้นมาทันที ใครทำอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจ อ่ะ โกรธแล้ว
Oh, Benkoya Slam. Bimba. Ugh.
พอ พ่นยาฆ่าแมลงซะ แล้วตรงนี้คือรดน้ำ รดน้ำทั้งหมด เพราะว่าสีเนี่ย เห็นไหมมันต้องรดน้ำ เพราะว่าสีมันดูแบบแห้งเหี่ยว ตรงนี้ขอโกงเลยละกัน ไม่มีเวลาทำแล้ว งานจะเริ่มในอีก1ชั่วโมงแหละ ยังรดน้ำไม่เสร็จเลย ดูดิ ต้นไม้แห้งหมดแล้วอะ โดดงานดีไหม ไปทำงานอะ ไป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  เลิก เดี๋ยวกลับมารดต่อนะ เนี่ย รู้สึกว่าทำสวนแล้วมีความสุขกลับไปทำงานนะ ดูนะ กลับมาทำงานนี่คือเศร้าตลอด แต่ทำสวนนี่คือลันลา อดทนอีกนิดนะวาเรน เดี๋ยวเราจะให้เธอได้ทำในสิ่งที่ชอบ เฮ้ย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 ลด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  มันเริ่มเหี่ยว ติดสปริงเกอร์ได้ไหม เออ มันมีสปริงเกอร์นี่
Oh,
ต่อไปจะได้ไม่ต้องรดเอง
Mal.
เดี๋ยวนะ ขอนอน1ที ขอนอนหลับ แล้วเดี๋ยวตื่นมาจะมาขาย ต้นไม้ เอ้ย ขายพืชผลนะคะ ตอนนี้เก็บได้แล้ว ลิลลี่ล็อตนี้คือต้องขายได้ราคาดีแน่นอน ลิลลี่คือของราคาแพงนะคะ ขอนอนสักงีบก่อน ตอนนี้ก็เติมเต็มค่าความต้องการให้วาเรนจนเต็มแล้วนะคะ ต่อไปก็
Oh,
เก็บเกี่ยว ไปเก็บเกี่ยวพืชกันดีกว่า เราพร้อมที่จะเป็นเศรษฐีแล้ว <laughs> เก็บเกี่ยวทั้งหมดนะคะ เก็บให้หมดเลย นี่อ่ะ เก็บไปจ้า มีเครื่องเก็บเกี่ยวอัตโนมัติไหมอะ เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาขายกันดีกว่า ขายกุหลาบ ได้ 2,000 ขายลิ้นมังกร 1,700 ขายลิลลี่ ขายลิลลี่ได้ 3,600 200 จากโหระพา แล้วก็ 900 จากสตรอเบอรี่ แล้วก็ 100 จากเห็ด ใครมาทำไม
Chino Sabam Nilzia Krutz.
มีอะไรหรือเปล่า
Eh?
แนะนำตัวอย่างหยาบคาย ฉันเป็นคนที่หาเรื่องอยู่แล้ว
Ubuena. Kissanoi Suizo.
<laughs> ตอนนี้เราก็มี
Sway.
Reba.
เงินเกือบ 20,000 แล้วนะคะ 19,000 โอ้ ฉันชอบการทำสวน
Menzia.
การทำสวนทำให้มีเงินเยอะ
Ina.
<laughs> โอเค
Zergami Gorfa.
ออกไปทำงานต่อแหละ
Bomzoid Dimpish.
วาเรนติน่าได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ว่าตรงนี้กระดานแจ้งเตือนเต็ม นี่ ได้เลื่อนเป็นหัวโจกผู้ร้ายกาจนะคะ วาเลนติน่าได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวโจกผู้ร้ายกาจแล้ว จากนี้เธอจะได้รับเพิ่ม 6 ซิโมเลียนต่อชั่วโมง รวมเป็น 23 ซิโมเลียนต่อชั่วโมง และเธอยังได้รับโบนัสต่อไปนี้ 670 ซิโมเลียน แล้วก็ vintage baseball bat แล้วก็กะงานครั้งต่อไปของเธอคือวันเสาร์เวลา 7 โมงนะคะ แล้วก็ได้วันหยุดพัก 4 วันก็หยุด แล้วก็หยุดวันปกตินะคะ วันหยุดประจำอาทิตย์ ก็คือวันอาทิตย์กับวันจันทร์เหมือนเดิม เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือกระดานแจ้งเตือนเต็ม อ๋อ เมื่อรอบที่แล้วนะคะ วาเลนติน่าคือพัฒนาทักษะทำสวนถึงระดับที่ 5 ตอนนี้ก็คือสามารถตัดกิ่งและติดตาเพื่อสร้างพืชพันธุ์ผสมได้แล้ว อุ๊ย อันนี้คือน่าโดน อ่ะ ลบไปให้หมดเลย มันเต็ม ต่อมานะคะ เมื่อกี้พยายามหาสปริงเกอร์ คิดว่าไม่น่าจะมี เพราะว่าสปริงเกอร์น่าจะมาจากภาค เดี๋ยวนะ กำจัดวัชพืช น่าจะมากับภาคซีซั่นนะคะ ในภาคหลักไม่น่าจะมีสปริงเกอร์ ถ้ามีสปริงเกอร์มันจะสบายไง คือแบบเราไม่ต้องมารดน้ำเอง เห็ดงอกไวมาก อุ๊ย คือแบบงอกไวมากอะ ออกผลไวมาก รวยเร็วแน่นอน ดูดิ ออกผลอีกแล้วอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวถอดวัชพืชให้หมด หมูวัชพืชก็ขึ้นเยอะจัง ตอนนี้ก็ขาย เก็บ <laughs> พืชผักดอกไม้ทั้งหมดมาแล้วนะคะ ก็ขายจ้า กุหลาบ ขายลิ้นมังกร ขายลิลลี่ ขายให้หมด เดี๋ยว bluebell ยังไม่ได้ปลูกเลยเดี๋ยวต้องปลูก bluebell เนี่ยแป๊บแป๊บมีเงิน 30,000 แล้วจ้าตอนนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือลิลลี่ก็ออกให้เริ่มออกให้เก็บอีกแล้ว ตอนนี้วาเลนติน่าทักษะทำสวนถึงระดับที่
Bangso.
6 แล้วนะคะ
FFA.
วาเลนติน่ากำลังจะได้เป็นเกษตรกรตัวจริง
Choba.
และตอนนี้สามารถกำจัดวัชพืช ในให้พืชในวงที่กว้างขึ้นได้แล้ว อ่ะกำจัดวัชพืชทั้งหมด ต้องจ้างอ่ะ น่าจะจ้างคนทำสวนดีกว่านะ จ้างนักทำสวนมืออาชีพ เพราะว่าเหมือนเริ่มจะทำคนเดียวไม่ไหวแล้วล่ะ อันนี้คือแบบใช้เครื่องแล้วนะ ไอ้ มันดูดไปไอ้นี่เลยอะ คือมันดูดไปทั้งต้นเฉยเลย มันแรงเกินไปไหม เดี๋ยวนะกำจัดวัชพืชแบบนี้มันแรงเกินไปนะ หายไปทั้งต้นเลย โอ้ ไม่ดีมากแบบเนี้ย แล้วคือแบบ เก็บเกี่ยวทั้งหมดอะ เก็บเกี่ยวทั้งหมด อ่ะ ตอนนี้ก็เก็บมาครบแล้ว ขายก่อนเลย พวกดอกไม้เนี่ยขายได้ราคาดี เดี๋ยวจะ คัดออกมั่งแล้ว พวกโหระพา พวกโหระพาเห็ดอะไรเงี้ยเหมือนปลูกแล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ 39,000 แล้วจ้า จะ 40,000 แล้ว แล้วก็ เขาจะมีซองขายอ่ะ ขายเป็นเมล็ดอ่ะ ซึ่งแบบเราก็ไม่ต้องไปหาเอาก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะถอนพวกนี้มันสามารถลบออกเลยได้ไหม ไอเนี่ย ขายได้นะ เอาออกลบออกได้เลย แต่ว่า มันไม่ได้ตังค์แหละ <laughs> กับโหระพา อ๋อโหระพานี่ยังได้ตังค์นะ เพราะน่าจะยังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในส่วนของทำสวนนี่ ก็จะมีดอกไม้ สำหรับมือใหม่ แล้วก็ซองผลไม้ เรายังไม่มีผลไม้ปลูกเลย มีแค่สตรอเบอรี่นะ แล้วก็สมุนไพรสำหรับมือใหม่ แล้วก็ ผักสำหรับมือใหม่ เดี๋ยวเราเอาลองมาแกะดูว่า ได้อะไรกันบ้าง แกะซองนี่ก่อนเลย สมุนไพรมือใหม่นะคะ เปิดซองเมล็ดพืช มันก็จะสุ่มมาให้เรา หิวเหรอ หิวก็อย่าเพิ่งกิน มาเปิดก่อน ได้อะไรบ้าง ได้โหระพาใบเศษ อ๋อ ใบเศษ ใบเศษนี่ยังไม่เคยเจอนะคะ แล้วก็อันนี้เปิดซองเมล็ด ได้บลูเบลกับ เดซี่นะคะ อ่ะผัก คือเหมือนมาแบบสุ่มมาได้แครอท กับผักโขม เปิดซองเมล็ดพืช อ่ะ นี่ได้แอปเปิลได้กล้วย แล้วก็องุ่น เดี๋ยวปลูกกล้วยแอปเปิลองุ่นดีกว่า อ่ะไหนดูซิว่าความคืบหน้าในส่วนของการทำสวนนี่ได้เยอะหลายอย่างแล้วนะคะ วันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอตัดจบแบบละครไทยนะคะ พบกันต่อคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ Subscribe ก็ Subscribe ให้ส้มด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ